นั่นนั่นรถสิล้ม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องสัญญาพาเราเจ้าแนวครับผมมื้อนี้ก็มาเบิ่งแพนน้องโบ๊ทเนาะครับเนาะเพิ่นก็ขายไปแล้วพี่น้องขายไปหลายส่วนแล้วครับผม แต่ตอนนี้เพิ่นย้ายของไว้พี่น้องไม่ไว้ไม่ได้ริมทางเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมนี่ครับผม นี่แพนน้องโบ๊ท ใหญ่ไว้ริมทางรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง แต่เพิ่นว่าบ่ได้ขายดอกเนาะมันบ่ได้ขายเนาะ เหลือไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะ เหลือไว้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องขายเบิดแล้วครับผม <laughs> ขายเบิดแล้วพี่น้องเหลือไว้ซ้ำนี้ครับผมพี่น้องนี่
ขายขายตัวผู้สองตนแล้ว
โอ้สิขายตัวผู้ เพิ่นสิขายตัวผู้ด้วยพี่น้องผู้ใดอยากได้แพะคุณนะพี่น้อง เอาไปคุณเอาเด้อตัวผู้ครับผม นี่ครับผม ตัวผู้เพิ่นสิขายอยู่ตัวผู้ครับผมนี่ ตัวผู้แดงบ่น้องโบด
ตัวแดงครับตัวนี่
ตัวนี้บ่
ครับ
โอ้นี่ตัวผู้พี่น้อง นี่ครับตัวผู้เพิ่นสิขายได้ครับผมนี่ครับ ผู้ใดได้ได้แพ้ขุนนะครับสายขุนมาเอาเด้ออยู่นี่ครับผม อยู่บ้านท่าสร้างตำบลหนองหมกไฟอำเภอวัฒนนครจังหวัดสระแก้วพี่น้องครับผม กับตัวแดงผมพี่น้อง ตัวแดงนะครับผม อ่ามันขายสองตัวครับผมพอได้มักสายขุนเนาะ อ่าพอได้มักสายขุนกับมาเอาพี่น้องครับผมนี่ตัวผู้ ครับตัวนี้นะครับผมตัวขาว ตัวขาวข้อแดงพี่น้องครับผมพอได้มักสายขุนเนาะเรื่องนี้ก็มีแต่ตัวน้อยพี่น้อง เขามีตัวน้อยเพิ่นก็เอาไว้เอาไว้เลี้ยงเพราะว่าตะกี้เพิ่นมีหลายพี่น้องอยู่ดีเบิดแล้วพี่น้องเล็กซ้ำนี่แหล้วครับผม แต่ขายตัวนี้ทีนี้เนาะจักเดือนเนี่ยจนบด
สองสามเดือนเลย
โอ้สองสามเดือนเนาะตะคู ซ้ำๆกันนะเนาะพวกสายขุนด้วยเนาะ พวกสายขุนแล้วสองสามเดือนเนี่ย อืม สายขุนให้พี่น้องนะนี่ครับพอได้จากได้ครับผมตัวผู้ครับผม อืมมีแต่โทรมาไก่เห็นบ่
เออไม่ได้โทรไกลๆแล้ว
<laughs> โทรไก่เนาะโอ้เชี่ยวเชี่ยวมันก็ไปไกลไว้เนาะมันไม่ได้อยู่เทวานเขาแล้วเนาะ ไปไปทั่วประเทศเนาะ นี่พี่น้อง อืม ผม แต่เทก็ใกล้เพิ่งกลับมาแล้วน้องบดขอเบอร์โทรหน่อยนะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้พี่น้องหาผู้ใดก็ได้สายคุณโอ้ ส้นเขาจนล่มปังงางเลยนะ <laughs>
ไม่ได้ว่าแล้ว
เออ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งพี่น้อง
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าหกสามเจ็ด
ห้าหกสามเจ็ดพี่น้องเด้อศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ห้าหกสามเจ็ดเนาะเปิดน้องเบิดน้องครับเนาะ มันจะขายสองตัวพี่น้อง <coughs> ขายตัวผู้เนาะตัวผู้ตัวนั้นตัวแดงกับตัวนี้เนาะ ผู้ใดมักใจคุณพี่น้องกะโทรมาหาเพิ่นโลดครับผมนี่ครับ เพิ่นใหญ่ไว้บรรยากาศดีปะ ทางถนนเนาะ ไปเฮ็ดงานบ่นี่ อ๋อไปเลยได้เลยครับผมเดี๋ยวถ่ายรีวิวให้พี่น้องมึงก่อน บรรยากาศ
แม่มีเดี๋ยวแม่จะพาไป
<coughs> น้องมันจะไปเฮ็ดงานพี่น้องการรีวิวให้เบิ่งซื่อครับผม ตัวผู้ละพี่น้องตัวผู้สองตัวละพอได้อยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นโลดครับผม ขอไก่ๆจะได้ครับผมจะขอไก่หลาย <laughs> <laughs> บ่ไกลหลายไม่จะโทรมาไกลๆว่าซั่นเมื่อวานนะพี่น้องบ่ฟังไม่โทรคนไปเฮ็ดงานแล้วครับผม อ่าพอดีขายของพี่น้องแวะเลยมาเห็นกับพอดีก็เลยมารีวิวให้ครับผม พอดีน้องเพิ่นว่าจะขายแพะบักผูสองตัวว่าซั่นก็เลยมารีวิวให้ครับผม อืม อ่านี่แหละพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องกระท่อมน้อยครับผมบรรยากาศดีครับผมนี่ พี่น้อง มันก็มีหมองเล่นหมองหยังดีครับผม อืม นี่ครับผม กระต๊อบน้อยเพิ่นพี่น้องนี่ครับต้นน้อยเพิ่นครับผมอืม อืมบรรยากาศแต่อีตัวแม่แม่ ตัวแม่เหลืองอ่ะท้องพี่น้องท้องใหญ่แล้วครับผมเพิ่นตะกี้มันมีหกสิบเจ็ดสิบตัวเพิ่นขายเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นขายเบิดแล้วมันก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องครับผม อืมก็เหลือซ้ำนี่แหละครับผมอืม แต่ว่าช่วงนี้มันสิปล่อยตัวผู้ครับพี่น้องอ่าสิปล่อยตัวผู้ออกไปเนาะ ตัวผู้ออกไปสองตัวพี่น้องผม นี่ตัวผู้น้อยนี่ ผู้น้อยนี่เพิ่นสิปล่อยออกพี่น้องผู้น้อยพี่น้องเบิ่งเด้อผู้น้อย นี่ครับเพิ่นว่าประมาณสองสามเดือนพี่น้องผู้น้อยนี่นะ ตัวนี้เพิ่นสิปล่อยออกไปครับผม นี่ครับผม ผู้น้อยครับผมกับตัวขาวพี่น้องกับผู้ขาว อ่าผู้ขาวมันก็สิปล่อยออกไปพี่น้องนะครับ อ่าผู้ขาวเพิ่นสิปล่อยออกไปเนาะอ่าปล่อยไปสองตัวครับผมเนาะ ปล่อยไปสองตัวพี่น้องคนใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาได้ครับผมอืม อยู่บ่ไกลบ่ไกลก็โทรมาสอบถามมาได้ครับผมตะกี้มันมีตั้งหกสิบเจ็ดสิบตัวเนาะที่ผมมารีวิวตอนแรกครับผมที่เพิ่นว่าขายยกคอกเนาะอันนี้เพิ่นก็เลยขายไปบางส่วนพี่น้องส่วนหนึ่งมันก็เลยย้ายไว้ฟังอีกพี่น้อง ครับผมก็เพิ่นนี่ครับผม อืม ช่วงนี้แพะช่วงนี้ขายดีพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วครับผม หน้าหนาวช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เขาก็ เลี้ยงแพะกันหลายแล้วพี่น้องพวกนี้ช่วงนี้ผู้ใดมีแพะก็เก็บไว้เด้อครับเด้อผู้ใดมีแพะก็เก็บไว้เพราะว่าช่วงนี้ราคาจะสูงพี่น้อง ครับผมช่วงนี้ราคาจะแพงแน่ครับผม เพราะว่า แพะ ที่อื่นเขาก็หาหลายพี่น้องอ่า อ่ามันก็จะจะแพงแน่พี่น้องครับผมอืม ก็หาหลายอยู่แพะอืม ที่อื่นเขาก็หาหลายมันก็แพงอยู่อืม นะฮะ บรรยากาศพี่น้องอืม แต่ว่ามันก็หลายอยู่พี่น้องแพะมันก็หลายอยู่เห็นที่กระต๊อบน้อยไปเนี่ยต๊อบน้อยเพิ่นครับผม อยู่ข้างสาพี่น้องข้างสาลมพัดวีวีเลยครับผมเห็นบ่ เออบรรยากาศครับผม อ่าเบอร์โทรที่ให้ที่ที่มดมดให้แล้วฮะเพิ่นให้ไปพี่น้องอ่าพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามเพิ่นเอาครับผม มีแล้วสองตัวแล้วพี่น้องนี่ก็ปูก็ปูที่เพิ่นสิขายเนาะนี่ครับผม อืม อืมบรรยากาศครับผม มื้อนี้อากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนอากาศร้อนมากเลยมื้อนี้ครับผมอืมอากาศร้อนมาก อืมครับผม ช่วงนี้แพะก็เริ่มขายดีแล้วพี่น้องครับผมเริ่มขายดีแล้วก็ แม่ค้าแม่ขายก็ตอนนี้กำลังขายแพะกันพี่น้องขายแพะกันอย่างดีเลยครับผมอ่า เพราะว่ามันเบิดหน้าฝนแล้วพี่น้องหน้าฝนแล้วก็เป็นหน้าหนาวครับผมหน้าหนาวก็ดูแลง่ายแน่พี่น้องถ้าเป็นหน้าฝนก็ดูแลยากครับผม ถ้าหน้าฝนแล้วก็ เบิดหน้าฝนแล้วมาหน้าหนาวหน้าหนาวนี่ก็ช่วงขายดีพี่น้องเพราะว่าขายดีเพราะว่าหยังเพราะว่าแพะมันจะดูแลรักษาง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วง อ่าตลาดตลาดมันเปิดเนาะ ตลาดมันเปิดเขาก็ขายเขาก็ขายก็เป็นกิโลก็มีพี่น้องเป็นกิโลบ่ได้อ่ามักแพะขุนเนาะ มักแพะขุนก็เป็นแพะน้อยแพะแพะตัวผู้ครับผมไปเอาไปขุนเอาครับผมอืมให้ บรรยากาศบ่ได้มักแพะแม่แพะท้องก็ อ่าก็เอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่เป็นแม่พันธุ์เนาะเป็นแม่พันธุ์เอาก็ ช่วงนี้โอเคอยู่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นแพะเป็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเพราะว่าการค้าการขายก็จะเริ่มอ่า กำลังขายดีครับผมว่าช่วงใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้องซีซั่นสี่แล้วพี่น้องผม นี่ฮะบรรยากาศ ผม บรรยากาศอืมข่าวข่าวข่าวพี่น้อง อืม ครับผม มาซับนี่พี่น้องนี่ครับผม อืม บรรยากาศของที่คอกเพิ่นเนาะนี่ครับผม อืม โอ้ที่แรกก็โทรมาบางอย่างหลายพี่น้องพี่น้องลูกโทรมาบางอย่างหลายครับโทรมาเพิ่นก็มาเอาไปเบิดครับผมเอาไปเบิดก็เหลือซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าสิขายเบิดก็จักจั่งใดเนาะคนเคยเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะคนเคยเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงอยู่แล้วครับผมอืมคนเคยเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงครับผมเพราะว่ามันก็บ่ได้เลี้ยงยากครับผม ก็แค่ตักกฐินมาให้มันกินเช้าแลงแค่นั้นเองผมก็ไปเฮ็ดงานได้เห็นบ่น้องวัวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานได้เห็นบ่ครับผม เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานได้เพราะว่าคนเคยเลี้ยงเนาะเคยเลี้ยงเราก็บ่ได้เลี้ยงมันอ่าเบิดมื้อยังค่ำเนาะเราก็ตักให้มันกินเข้าไป สามารถเฮ็ดงานอย่างอื่นได้ครับผมเอ่อเราก็จัดเวลาให้มันครับผมแค่นั้นเองครับผมมันก็หากินของมันไปครับผมกินอิ่มแล้วมันก็นอนครับผมพวกมื้อนี้ครับผม มันก็บ่ได้เลี้ยงเลี้ยงยากเบิดมื้อยังค่ำครับผมพวกมื้อนี้เนาะ ผมมันก็เป็นนี่ครับบ่ได้เลี้ยงเบิดมื้อยังค่ำครับผม อาหารก็สิมีหลักๆพี่น้องก็เป็นกฐินเนาะก็เป็นกฐินครับผมกฐินเอาอาหารหลักๆเนาะส่วนมากน้องน้องนี่เขาจะเลี้ยงธรรมชาติครับผม เลี้ยงเป็นอาหารพวกกฐินธรรมชาติเป็นหลักๆครับผมจะบ่ได้เลี้ยงหยังมากมายจะบ่มีหัวอาหารครับผมนี่ จะเลี้ยงเป็นพวกกฐินธรรมชาติครับผมถ้าพี่น้องซื้อไปหรือว่าคือครอบแบบบ้านๆไปครับผมก็ดูแลง่ายพี่น้องเพราะว่าเราอะ เราก็ซื้อพวก ไปแล้วก็หาหากฐินให้มันกินหยังอันนี้จั่งซี้มันก็ดูแลง่ายพี่น้องครับผม มันก็ยังดูแลง่ายกว่าที่ว่าบาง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 คอกเพิ่นก็เลี้ยงอ่า แบบหัวอาหารครับผมถ้าเป็นสายขุนแม่นอยู่ครับผมสายขุนจะเป็นหัวอาหารครับผม อาถ้าสายขุนจะเป็นหัวอาหารถ้าถ้าสายแบบว่า สายเราเลี้ยงแบบพื้นบ้านเราก็ต้องเป็นเลี้ยงซี้ล่ะพี่น้องเลี้ยงธรรมชาติครับผมหาอาหารมากินธรรมชาติครับผม ผม อืมลงไป รีวิวให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นก็สิมีขายดอกพี่น้องมีขายสองโต มีขายสองโตเนาะ อืม ดื้อทั้งบอกผู้นี่ <laughs> อืม
นี่สาว
ผู้นี่แหละพี่น้องตัวนี้ละนี่นี่มันจะขาย
อืมอืมอ้วน
นั่นผู้มันนี่เนาะนี่นี่ปล่อยนี่พี่น้องอ่าน้องมันบอกผู้โทรไปแล้วพี่น้องพี่น้องก็โทรจอรอครับผมก็โทรมาสอบถามเลยนะครับผมโทรในคลิปนี่แหละครับผม นี่คู่มันเนาะนี่ครับคู่มัน อืม กินอิ่มแล้วมันก็บ่มีหยังเนาะแค่นอนซื่อเนาะ เออแพ้ก็เลี้ยงง่ายเด้พี่น้องเนี่ยกินอิ่มแล้วก็นอนเซ้งเสียครับผมนี่ ก็เลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่ายดีกว่านี่ครับผมเลี้ยงง่ายผมว่าเลี้ยงง่ายดีกว่าครับผมนี่ กินอิ่มมันก็นอนอ่าครับ เห็นบ่นอนกันโอ้ยกินอิ่มก็นอนเนี่ย ตัวใดบ่อิ่มก็ยังหากินเนาะ
อืม
อืมตัวใดบ่อิ่มก็หากิน แต่ว่าไอ้ตัวแดงตัวแดงท้องใหญ่เนาะ
เออตัวนี้
ไอ้ตัวนั้นใกล้สิออกก็ดิเนาะ
เออจะออกก็
เออใกล้สิออกแล้วครับโอ้อืม
สามตัว
บ่
นั่นตัวตัวเขา
อืม
คุณนี่นี่แม่นี่
แม่นึงบ่
นี่
โอ้มีตัวใกล้สิออกแล้วพี่น้องอืมช่วงนี้แพะมันใกล้สิออกพุ่นแล้วครับผมมีตัวใหญ่ครับผมอืม นี่ฮะ
เหลือสองแม่นี่บ่ทันมี
บ่
อืมมีตั้วขาวกับตัวดำ
โอ บ่บ่ทันมีบ่ อืมตัวขาวตัวดำพุ่น
อืม
อืม อืมครับผม ไอ้กระต๊อบก็ธรรมดาเนาะเฮ็ดออกมานี่เนาะ
อืม
<coughs> เฮ็ดออกมาธรรมดา มีป่ามีหยังพร้อมบ่ป่าเนาะ
เออ
น้ำนี่มันตลอดปีเลยมั้งนี่
บ่
อ๋อ
เขาบ่ใช้กัน
อ๋อบ่ได้ใช้
อืม
อืม
ปีนี้น้ำหลาย
อืมปี
ปีน้ำน้อย
โอ้ที่ปีน้ำหน่อยเนาะ
อืม
อืมครับผมพี่น้องนี่ครับผม เอาพี่น้องก็ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะอ่าก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผมถ้าผู้ใดสนใจจากแพะอ่าแพะขุนเนาะครับผมตัวผู้สองตัวเนาะคอนโวเพิ่นบอกไว้ครับผมก็โทรมาสอบถามมาได้ครับผมเบอร์โทรก็อยู่ในในคลิปเลยพี่น้องครับผม ก็คลิปนี้ก็สัญญาพอเรา Channel ครับไว้ฝากไว้ที่นี้พี่น้องคลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม